โอเคครับผมทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Jurassic World The Game นะครับผมวันนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะวันนี้ผมมีอะไรให้ดูนี่ ผมได้ 4,200 แล้ว เก็บอีกแค่ 800 ฟึบ ถึง 5,000 ไหม เรียบร้อย 5,000 แจ็คพอตออกแล้ว Chaos ครับผม มารับพร้อมๆกันนะครับ มาเปิดก่อนได้ตัวอะไร โอ้โห ผ่านเลย 100กว่า JW 8และนี่ Chaos โอเค นี่เลยนะ Chaos มาฟักเลยครับผม Chaos อยู่นี่เลยฟับ โอ้โห6 วันเลยนะครับผม โอเคเนาะ นี่นะ Chaos ก็จะดูลางๆหน่อยนะ ถ้างั้นอีกประมาณ 6 วันนะครับผมมาเจอกันกับเจ้า Chaos นะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ